ข้างบนเป็นไอ้ลุง กับพี่เมฆ พี่หมอกอยู่นี่พี่ฝนก็ก็แก๊กก็แก๊กอะไรไม่รู้เนี่ย กินข้าวแล้วแม่บอกว่าไข่มันร้อนไง ก็สักพักหนึ่งอะกว่าไข่มันจะเย็นน่ะ นี่ลงมาละหนึ่งตัวนี่ลงมาละ เดี๋ยวพี่เมฆเนี่ยโผล่หัวมา ไม่เห็นถ่ายตรงนี้ไม่เห็น <laughs> จะโดดใส่ไอ้ลุง จะโดดใส่ไอ้ลุง ยังไงตัวดีก็นอนตีหางอยู่นะ รักน้องเห็นไหมคะ น่ะรักน้องอ่ะเออพี่พี่เมฆพี่หมอกอ่ะเขาเป็นคนนิสัยมาเป็นแมวนิสัยดีเขารักน้อง พอจะมีแววเป็น คุณชายกับเขาบ้างไหมเนี่ยฮะเปิดเลย ฮะ เออมาหาแม่เลยนะเปิดอ่ะฮะ เปิดเลย เปิดไม่มาหาแม่เลยนะหืม ไปนั่งข้างตู้เย็นทำไมสายไฟแม่บัดโธจะเหยียบหัวแม่กันไหมเนี่ย เอาเอาละเอาเอาละ ดูหน้าดูหน้า เอ๊ะเอ๊ะสายตาสายตา สายตา เหนื่อยไอ้ลุงหอบหอบ หอบแหกๆวันนี้ หอบแหกๆหรือหอบ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ฟ้า หนูจะไปเหยียบตรงกระป๋องมาเลยลูก เดี๋ยวของพี่ฝนเขาร่วงลงโครมลงมาลูกเดี๋ยวของพี่ฝนเขาหล่นลงมา พี่หนอกก็ชอบทำหน้าแปลกๆนะพี่หมอกเนี่ย มาดู จ้องน้องฟ้าค่ะ ชอบทำหน้าแปลกๆ อะ อะไรลูกอะไรลูกฮะ อะไรกับน้อง ฮะ หนูจะอะไรกับน้องลูกฮะ ดูตาสีเข้มมากเลย น้องเหนื่อยแล้วเนี่ยลูกน้องพักอยู่ตรงนี้น้องเหนื่อยแล้วเนี่ย ฝนเขาก็แค่ก็แค่ก็แค่เข้าออกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ กินอ่ะเรื่องกินอ่ะมีปัญหา แล้ววันนี้ก็กินไอติมนะคะ วันนี้แม่ให้กินไอติมเพราะนอนแบ๊วทั้งวันแม่ก็ไม่ค่อยห่วงอะไรถ้าเขาหน้าแบ๊วๆอ่ะ มีความหล่อมั้งยังคะเออหล่อมั้งยังอืมดูสายตา ความหล่อมีบ้างไหม เปิดจ้องอะไรน่ะอ๋อจ้องน้องฟ้าน้องฟ้าทำอะไรลูก ชอบเก็บของกินนะหนูเนี่ย จ้องน้องฟ้าค่ะ เห็นไหม กินอะไรเข้าไปเนี่ยอย่าบอกว่ากินจิ้งจกกินแมลงเข้าไปนั่นน่ะ นั่น นั่น อ่ะ มีจิ้งจกตัวเล็กอยู่แม่อ้อมรู้ ในเนี้ย อะไรของหนูเนี่ยหนูนี่ชอบเก็บของกินนะลูกฟ้านะ พี่หมอก ปึ๊ด แม่ก็ได้แต่นั่งอะค่ะนั่งมาอยู่เงี้ยก็ไม่ได้แน่แน่ขู่กันอีกแล้วฟ่อฟ่ออีกแล้ว ไอ้ลุงค่ะไอ้ลุงไอ้ลุงอยู่ตรงนู้น ได้ยินเสียงฟ่อฟ่อเนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ยมันเนี่ย มันเนี่ยจริงเลยทุกที่ทุกทุกทางทุกเวลาหืม ขยันขู่จริงๆเลย เสียเปิด